สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 วันนี้เราก็จะมาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูปุญญาดาสาระปัญญาเหมือนเดิมนะคะเรายังอยู่ในหน่วยที่ 1 เรื่องเศษส่วน วันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเศษส่วน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วน ก่อนที่จะไปคูณจำนวนนับกับเศษส่วน นักเรียนต้องไปฝึกจับกลุ่มเศษส่วนก่อน โดยให้นักเรียนดูในหนังสือแบบเรียนคณิตศาสตร์หน้า 22 23 ประกอบไปด้วยนะคะ เรามาดูเศษส่วนของจำนวนนับก่อนนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่ามีลูกปิงปองทั้งหมด 6 ลูก 6 ลูกนะ เป็นลูกปิงปองสีขาว 2 ลูก และลูกปิงปองสีส้ม4 ลูก ดูตามภาพเลยนะคะ เขาบอกว่ามีลูกปิงปองสีขาว 2 ลูกจากทั้งหมด 6 ลูก ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเราจะเขียนได้อย่างไรนะคะ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเราก็จะเขียนแสดงด้วย2ส่วน6ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามีลูกปิงปองสีส้ม4 ลูก จากทั้งหมด 6 ลูก ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนจะเขียนได้อย่างไร ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ เราก็จะเขียนแสดงได้ก็ด้วย4ส่วน6ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ ดูลำดับต่อไปนะคะ เขาบอกว่าถ้าจัดลูกปิงปองให้เป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะจัดได้3กลุ่ม กลุ่มละ2ลูก ดังภาพนะคะ นักเรียนดูดังภาพ ถ้าจัดลูกปิงปอง6ลูกนี้ โดยจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน และเป็นสีเดียวกัน นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ปิงปองสีขาวมีกี่ลูกคะ มี2ลูกนั่นเอง เราก็จะจัดเป็นกลุ่มปิงปองสีขาว1กลุ่ม ส่วนปิงปองสีส้มมีกี่ลูกคะ มี4ลูก เราก็จะจัดปิงปองสีส้มออกเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มละ2ลูก เราก็จะแบ่งปิงปองได้เท่าๆกันและเป็นสีเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าดังนั้นมีลูกปิงปองสีขาวอยู่1กลุ่มจากทั้งหมด3กลุ่ม เราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ1ส่วน3ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ และลูกปิงปองสีส้มเป็น2กลุ่มจากทั้งหมด3กลุ่ม เราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ2ส่วน3ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ นักเรียนมาดูรูป รูปกี่เหลี่ยมคะนี่ลองนับดูซิ รูปหกเหลี่ยมนะคะเขาบอกว่า จำนวนรูปหกเหลี่ยมที่ระบายสีเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด นักเรียนดูภาพค่ะ รูปหกเหลี่ยมที่ระบายสีมีแค่1รูป รูปหกเหลี่ยมทั้งหมดมีกี่รูปคะ รูปหกเหลี่ยมทั้งหมดมีอยู่4รูป ถ้าเราจะเขียนแสดงเศษส่วนของรูปหกเหลี่ยมที่ระบายสี เราก็จะเขียนได้ก็คือ1/4ของทั้งหมดนะคะ ส่วนจำนวนลูกหกเหลี่ยมที่ไม่ระบายสีจะเขียนเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด รูปหกเหลี่ยมที่ไม่ระบายสีมีกี่รูปคะ มีอยู่3รูป จากรูปหกเหลี่ยมทั้งหมด4รูป เราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า3/4ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูกลุ่มเด็กนะคะ ดูภาพประกอบนะคะ กลุ่มเด็กที่เขาเล่นอยู่สนามเด็กเล่น นักเรียนลองสังเกตซิอะไรที่มันแตกต่างกัน แต่ละกลุ่มก็คือมีเด็กผู้ชายทั้งกลุ่มกับเด็กผู้หญิงทั้งกลุ่ม มาดูคำถามกันค่ะ เขาบอกว่าจำนวนกลุ่มของเด็กผู้ชายเป็นเศษส่วนเท่าใดทั้งหมดนะคะ นักเรียนดูว่ากลุ่มของเด็กผู้ชายมีกี่กลุ่ม กลุ่มของเด็กผู้ชายมี2กลุ่มนั่นเองค่ะ จากทั้งหมดมีกี่กลุ่มคะ มีอยู่3กลุ่ม ดังนั้นเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า2/3ของทั้งหมด เพราะกลุ่มเด็กผู้ชายมี2กลุ่ม จากทั้งหมด3กลุ่ม เราก็จะเขียนได้คือ2/3ของทั้งหมดค่ะ ทีนี้มาดูเขาบอกว่า จำนวนกลุ่มของเด็กผู้หญิงเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด กลุ่มเด็กผู้หญิงมีกี่กลุ่มคะ มีอยู่1กลุ่มจากทั้งหมด3กลุ่ม เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า1/3ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูการจัดกลุ่มพร้อมแรงเงาหรือระบายสีแสดงเศษส่วน แล้วตอบคำถามนะคะ นักเรียนมาดูข้อ1ค่ะ ข้อ1เป็นรูปอะไรคะ รูปดาว ซึ่งเขาจัดกลุ่มมาให้แล้ว ก็คือ3กลุ่มนะคะ ทีนี้เขาถามว่า2/3ของ12เป็นเท่าใดนะคะ2/3ก็คือ ทั้งหมดเขาแบ่งเป็น3กลุ่ม2ส่วน2ส่วนนักเรียนไปดู2ส่วนนะคะ2ส่วนที่เขาระบายสีนั่นเองค่ะ ของ12แสดงว่ารูปดาวทั้งหมดมีกี่รูปคะ นักเรียนลองนับดูสิคะก็คือรูปดาวทั้งหมดมีอยู่12รูปนั่นเองเขาก็เลยได้ว่า2ส่วน3ของ12เป็นเท่าใด นักเรียนไปดู2ส่วน2ส่วนนะคะ2ส่วนที่ระบายสี กลุ่มหนึ่งมีรูปดาวอยู่กี่รูปคะ อยู่4รูป ทีนี้เขาถาม2ส่วนก็คือ2กลุ่มนั่นเอง2กลุ่ม2กลุ่มเราเอารูปดาวมารวมกันนับได้เท่าไหร่คะ8รูปใช่ไหมคะ2ส่วน3ของ12ดังนั้นคำตอบก็คือ8ค่ะ นักเรียนมาดูต่อข้อ2เลยนะคะ ข้อ2รูปสี่เหลี่ยมซึ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้แบ่งออกเป็น2รูปนะคะ แบ่งออกเป็น2กลุ่มขอโทษค่ะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ระบายสีและไม่ระบายสีนะคะ ทีนี้คำถามก็ถามว่า1ส่วน2ของ10เป็นเท่าใด1ส่วน2ของ10เป็นเท่าใดแสดงว่า1ส่วนก็คือส่วนที่ระบายสี ส่วนที่ระบายสี นักเรียนมาดูส่วนที่ระบายสีมีกี่รูปคะมีอยู่5รูปเพราะฉะนั้น1ส่วน2ของ10ก็คือ5นั่นเองค่ะ มาดูต่อข้อ3นะคะข้อ3รูปวงกลมซึ่งเขาแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ แบ่งออกเป็น7กลุ่ม มีระบายสีอยู่กี่กลุ่มคะมีอยู่5กลุ่มนะคะ คำถามก็คือ5ส่วน7ของ14เป็นเท่าใดนะคะก็คือ รูปวงกลมทั้งหมดมีอยู่14รูปแบ่งออกเป็น7กลุ่มนะคะ5ส่วนก็คือระบายสีไป5ส่วนนักเรียนก็ไปนับส่วนที่ระบายสีนะคะว่ามีอยู่เท่าใด ส่วนที่ระบายสีกลุ่มหนึ่งมีอยู่2รูป มีอยู่5กลุ่มก็คือ2คูณ5 2คูณ5เท่ากับ10นะคะเพราะฉะนั้น5ส่วน7ของ14ก็คือ10นั่นเองค่ะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะข้อ4รูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดมีอยู่กี่รูปคะมีอยู่15รูปซึ่งแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ3รูปเขาแบ่งได้กี่กลุ่มคะนักเรียนแบ่งได้5กลุ่มนะคะมาดูคำถามทีนี้4ส่วน5ของ15เป็นเท่าใด4ส่วน5แบ่งได้เป็น5กลุ่มระบายสีไป4กลุ่มนั่นเองแล้วก็ไปนับ กลุ่มที่ระบายสีนะคะกลุ่มที่ระบายสีมีอยู่4กลุ่มกลุ่มละ3รูปก็คือ3คูณ4 3 4 12เพราะฉะนั้น4ส่วน5ของ15ก็คือ12นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ พอเข้าใจการจัดกลุ่มกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนการจัดกลุ่มไปก่อน สัปดาห์หน้ามาขึ้นเรื่องการคูณเศษส่วนกันค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ